ได้รุ่นนี้ติดเลนเลย
มันก็มีไซส์นี่บ้าง
โอ้
เล็กๆ
ถ้าได้รุ่นนี้เจ๋วเลยเมียหอมโปกเลยแบบนี้
เอ็งจะเอายังไงกับข้า อยู่ไหม อยู่ไหมล่ะ อยู่ไหมล่ะ เฮ้ย โอ้ ใหญ่ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านมาเจอกันเช้ามืดโอ้โหยังมืดอยู่เลยนะฮะก็มาเจอกันอีกแล้วกับ JACK REVIEW FISHING คลิปนี้นะครับพามาลุยปลานาเหมือนเดิมแต่ว่าจะเป็นโซนปทุมธานีนะครับติดกับโซนนครนายกนะครับมาตามล่าหาปลาช่อนนาในฤดูกาลแรกกันนะครับวันนี้ก็เอามาทั้งคัน bait และคัน spinning นะครับก็ยังเหมือนเดิมใช้เหยื่อจากค่ายพิมพ์นะไอป้อง เจ อาร์ เจอรี่ เจ อาร์ และเจอรี่ สามจุดศูนย์ คันค่าย BPO นะวันนี้ผมใช้เป็นไอเกียไอคอนนาโนและก็เมลูซ่า นะครับมาตามหาปลาช่อนให้ดูหมาย เช้าๆเลยนะฮะ ก็ไม่รู้จะได้สักกี่ตัวก็อย่าลืมนะฮะช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ช่อง JACK REVIEW FISHING ให้ด้วยเดี๋ยวไปดูกันไป รอดูครับเรื่องนี้ กอช้าไม่กัดเลย กอไวนี่วิ่งได้ โอ้โหอะไรวะ <laughs> โอ้โหเอาหางไปกินแล้วทุกคน อืม โอ้ยอะไรเนี่ย ตัวมันไม่โตเลยทุกคน เจอที่หางขาดนะตรงนี้ โอ้ไม่เอา แม่ซ้ำหมายนี้ที่เคยตกดูลองดู น่าลุ้นอยู่เหมือนกัน ปลาเยอะมาปลานี้ เบรกอย่างแน่น ออกยังไงวะเนี่ยงง คันที่ใช้คันเมดูซ่า นะครับบัตรนักกีฬานะฮะ เหยื่อที่ใช้เป็นไอ้ป้อง เจ อาร์ ครับ ไอ้ป้อง เจ อาร์ นะครับ มันมีตัวไล่มาทุกคนจริงๆเมื่อกี้มันกัดในร่องน้ำแต่ตัวเล็กแต่ว่า มีตรงนี้ไล่มาตัวนึง ตรงนี้ อุ้ยไม่กัดวะ เมื่อกี้มันไล่มารอบนี้มัน บุ๋ยใส่ช่างนั้นอะ มันต้องกัดแล้วไหมจังหวะเนี้ย โบ๊ะ บุ๊บ เฮ้ย อะไรวะ คนไล่มาน้ำนูนเลย ปลามันขี้เกียจนะถ้าพวกเนี้ยมันจะกินลูกปลาแล้วมันก็จะ ต้องเคาะบนหัวมันเลยช้าๆเลยดอกเนี้ยดู นะไม่เอา <laughs> ต้องตีผ่านจุดมันเลยอะ ด้วยความที่น้ำมันอาจจะดำด้วยนะ ปลาอาจจะมองไม่เห็น อืมเลี้ยวอีก เหยื่อเลี้ยว <laughs> เนี่ยพอเราหยุดเหยื่อมันไม่กัด พอเราสปีดเหยื่อนี่มันจะวิ่งไล่อย่างเดียว เองจะเอายังไงกับข้าว่ามา เอ็งจะเอายังไงกับข้า ฮะ โอ้โห กว่าจะกัด เฮ้ยหัวเป็นแผลด้วยตอนนี้ ไอ้ป้อง เจ อาร์ อู้เหยื่อกระเด็นหายไปอีกแล้ว นี่ทุกคนให้ดูเหยื่อ ไอ้ป้อง เจ อาร์ นี่ ต่อเนื่องต่อเนื่อง ตัวนี้กินไอ้ป้อง เจ อาร์ เหมือนเดิมวันนี้ไอ้ป้องยาวๆ ตัวที่สี่สิบสามนะ สี่สามใช่ปะวะใช่ดิสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สามครับผม เลาะหัวหน้าเรียมนี้ดูทุกคน เหรียญหน้ามีตัวมาก ถ้ามีน้ำไหลแบบนี้ครับเลาะเลยทุกคน ปลามันจะมาออตามน้ำไหลพวกนี้ อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหมล่ะ อยู่ไหมล่ะ เฮ้ย เป็นเหรียญน้ำไหลนี่ออเลยเลาะเลย โอ้เหยื่อกระเด็นหายอีกแล้ว ตัวนี้กินไอ้ป้อง เจ อาร์ นะครับเหยื่อกระเด็นไปแล้ว ปลาช่อนตัวที่สี่สิบสี่ นี่ครับกินเต็มๆโอ้เหยื่อยังอยู่นี่หางยังอยู่นี่ เกินเข้าไปเลย ตัวนี้กินไอ้ป้อง เจ อาร์ อีกแล้วครับ ไอ้ป้อง เจ อาร์ อู้หู เต็มคำครับตัวนี้ นี่นะ
ได้รุ่นนี้ติดโลนเลย
ผมก็มีไซส์
อืม
นี่บ้าง
โอ
อือหื
เล็กๆ
้
อ
ถ้าได้รุ่นนี้แจ๋วเลยเมียหอมโปกเลยแบบนี้
อือหือ
<laughs> ทำ YouTube เลยเหรอ
ใช่ครับใช่
อ๋อ ของอะไรคืออะไร
ช่องรีวิว fishing ครับ
รีวิวฟิชชิ่ง
ใช่ครับ
พี่เอาเหยื่ออะไรตี
ตีหนอนยางครับผมตีหนอนยาง
อ๋อตีหนอนยาง
มันมาต่อเลย
กบยางมันน่าจะนั่นแล้วผมก็เลยตีหนอนยางมาเลย
กบยางมันปลามัน
กินดีใช่ไหม
กบยางแบบ
มันระแวงแล้ว
ปลามันโดนก่อนแล้วเรามาซ้ำเขาเงี้ยผมก็เลยเปลี่ยนเป็นกบยางเอ้ยเป็นหนอนยางมันก็โอเคอยู่
ใช่
มันมันต้อง
โอ้ใช่กี่อันนั้นนี่
แต่ต้องตื้อหน่อย
ใต้น้ำเลยใช่ไหมนี่
ผิวน้ำฮะ
ใช่กี่โอนี่
อยู่น้ำเลย
ทีนี้ยี่สิบ
ยี่สิบอันนี้ก็ยี่สิบทำไมมันใหญ่กว่ากันนะ
เขาเรียกยี่ห้อ
อ๋อ นิดเดียวแต่ก็เหนียว
ครับผม
ก็นี่เขาใช่เนี่ยก็นอนย่างแค่นี้แหละ
อยากตีผิวน้ำตีไม่ได้เลยหมายมันต้อง เออตีใต้น้ำไม่ได้
ไอ้ตอนนี้เราก็ทำอีกเลย
ตีผิวน้ำ ครับม้วนเองตะกั่ว ทุบ
เอออย่างนี้ก็ดีเนาะปล่อยอยู่
อ๋อพี่ต้องมาตั้งตั้งตั้งแต่นครนายกอย่างเงี้ย
ครับ
เราออกมาเรื่อย
ใช่
มาเรื่อย
ๆทำคลิปทำอะไรเงี้ย
<laughs> ตรงนี้เงียบเลย น้องบอกให้มาผมก็มาตามทาง
ก็มาไกลพอๆกับเราเราก็มาจากบางบ่อ
อืม หมายนครนายกผมว่าสวยกว่า
กบยางไม่ค่อยนี่นะปลามเชิงจะระแวงเนี่ย
ใช่ครับมันโดนมาแล้วเรามาซ้ำเขาแล้วเอากบยางตีก็ยากหน่อย เดี๋ยวไปก่อนครับ
ครับผม
ครับ ซ้ำใหม่เมื่อวานนะ ลองดู หมายแรกเลย หมายแรกเลย นี่ นี่ เหยื่อที่ใช้เป็นไอ้ป้อง เจ อาร์ ตัวนี้ ไอ้ป้อง เจ อาร์ ตัวที่สี่สิบหก ซ้ำครับซ้ำ เหมือนน้ำมันลงมาจากเมื่อวานนะ ฝนตกแต่เหมือนน้ำลงเหมือนเขาวิดน้ำออก โอ้ โห ใหญ่ โอ้ โอ้ยป้องโคตรฮิตเลย ไอ้ป้อง คันสไลด์เมดูซ่ากินเหยื่อไอ้ป้อง เจ อาร์ ตัวที่สี่สิบเจ็ด นี่ฮะไอ้ป้อง เจ อาร์ ให้ดูเหยื่อครับนี่ ไอ้ป้อง เจ อาร์ เต็มๆโหไซส์นี้ เจ็ดขีดน่าจะได้เลย ไม่รู้ตัวเมื่อวานหรือเปล่าที่มันกัดแล้วมันหลุดนะ ยอด ครับโอเคครับทุกคนปลาช่อนนาวันนี้หมายก็สนุกนะก็ประมาณนี้นะครับมันก็น้ำลงไวแล้วก็หมายเปลี่ยนโคตรไวเลยนะครับก็ที่นี่ฝากไว้ด้วยนะครับกับการหาผลงานตกปลาช่อนข้างทางสายนานะฮะก็ลาไปก่อนคลิปหน้าจะพาไปตกปลาที่ไหนนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ